และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ รายการนี้จะกลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการฮาไรดีนะเป็นรายการที่ ฉันเนี่ยได้ทำไปเมื่อนานมาแล้ว เนื่องจากมันนานไปนะ ก็จะกลับมาในรุกของ ฮาไรดี V2 นั่นเองนะครับผมก็เป็นการเอาเป็นว่าเป็นรายการที่จะพาทุกคนมาดูคลิปฮาๆนะที่มีอยู่ เต็มไปหมดนะในโลกโซเชียลนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้ทุกคนกันได้กันคนหนึ่งไลค์นะกับ คลิปนี้ก็สำหรับรายการนี้ผมจะแบบว่าดูไปเรื่อยๆแบบสดๆนะ แบบสดๆไม่มีการแบบว่า เอาลิงก์มาไว้ก่อนนะครับก็คือแบบ real real is real แต่ว่าผมจะตัดเฉพาะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปนี้ฮาหรือว่าผมรู้สึกว่าฮานะผมก็จะตัดให้คุณผู้ดูได้ชมกันโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปกันอีกรอบนะลิ้นพันตลอดเลยเป็นไรไม่รู้
What you doing to my truck, man?
อะไรอ่ะ ซ่อมรถ อ่ะ หลับ อะไรโอ้ นี่มันอัจฉริยะ เป็นการแบบว่าเปิดคลิปเสียงไว้ไง <laughs> เปิดคลิปเสียงการทำงานไว้แล้วแม่งก็หลับไป อย่างอัจฉริยะ เฮ้ย มัน คนกำลังฝันดีเลยกล้าปลุกเป็นกูกูก็ทุบทิ้งเป็นกูนี่อย่างศูนย์เลยบอกเลยศูนย์อ้ายศูนย์ อ่ะ ไม่ <laughs> หมอครับใจเย็นนะครับใจเย็น นะอาจจะแบบชินมือ <laughs> ชินมือไปหน่อย อะไรอ่ะ อ๋อเปิดไม่ได้ โอ้โห เอ้ยปัด คุณผู้ชายอย่าหลงกลนะอย่าหลงกลเลยนะ ตอนที่เราไม่อยู่เดี๋ยวเขาอาจจะ <laughs> สามารถที่จะ ยกรถเครนขึ้นภูเขาได้ เวอร์มันเวอร์ไป โอ้ยเพลงนี้ ปึ๊บอ่ะโยนเป็นการโยนบัส เพื่อที่จะให้ ลงบ่วงนั่นเองนะ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง <laughs> กูรู้แล้วแหละรู้ตั้งแต่เห็นพ่อใหญ่นั่นถือแก้วแล้วแหละ
Hey, bro, creo que hay fantasmas en casa.
มานี่อะไรอ่ะ เป็นเทคนิคการอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้นะนี่ไม่ได้ ตัดออกตัดออกอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยโอ้ เออ ตาย ฮึบฮับฮึบฮึบ อีฮึอะเอือเอือ เฮ้ยโอ้เออ อะไรวะ อะไร
โดมินิก ทอเรโต คุณถูกตัดสินให้จำคุก
คำเตือนจากข้างใน
25 ปีถึงตลอดชีวิต
อะไรอะ
เนี่ยถ้าคุณติดคุกเนี่ย
<laughs>
และภาษาคุก
เนี่ยมันแว่วมาเลยนะ แต่ว่าก็ พี่แกก็ได้จากไปอย่างสงบนะครับผมก็ RIP พี่ตะนะที่ได้ฝากคำ วลีเด็ด เขาจ้องจะเล่นคุณ เซ็ตหย่อสู่พอ มาเลย โอ้โห สงกรานต์ปีเนี้ยเด็ดจริงๆ บึ้มบั้ม เสียงเบสดนตรีเนี่ย จัดเต็มจริง ทุกอโน
มันวิ่งหายมาแถวนี้แหละ
อะไรอ่ะ
แล้วหายไปไหน ลองถีบต้นนี้ดูสิ ต้นไม้ต้นเนี้ย
ทำไมอ่ะ
สงสัยมันจะเข้าไปอยู่ในต้นไม้
อะไรเข้าไป
นี่แน่เจอแล้วออกมาแล้ว
ฮะ อะไรอ่ะ อะไรของป้าแกเนี่ย คู่ด้วยเนี่ย อะไรวะ เสียงเพลงนี้ <laughs> มาแล้ว โอ้โห ข้าวเหรอ อ่ะ ก็เป็นตู้แบบกดอัตโนมัตินะ กด <laughs> อัตโนมือ เฮียกำลังปั้นอยู่เลย หล่นมาโป๊ะเลย ไอ้เอ้ย เพื่ออะไร ทำมาเพื่ออะไร ให้กดเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ บาปไหมนรกก็แค่ชื่อน้ำพริก เฮ้ย ใคร แล้วใครทาลงพ่อมานะ ดูดิ โอ้โห แล้ว คือถ้าแปะแบบ แปะไหล่ แปะ หน้า แปะหน้านี่คือสูงแล้วนะ ไอ้รูปหัวนี่ มึงใครทาหลวงพ่อ กูอยากจะรู้จริง โอ้โห เสียงดนตรีนี่ มาอีกแล้ว คืออะไรอ่ะ ที่นวด มันคือที่นวดใช่ไหม ใช่ อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย อัตโนมัติ เฮ้ย จะบอกนะ อ่ะ สรรหาจะทำนะ เผื่ออารมณ์แบบไม่เมื่อยไง ติดปุ๊บเด้งปั๊บ <coughs> เมื่อเพื่อนหิวแต่เราไม่ให้
เฮ้ยยังไม่ได้ยินแม่คุยกันที่อะไรหนาวะ เสียงโคตรดัง เจ้าเจ้า
เหี้ย กูลั่นเพราะเสียงพูดนี่แหละ แล้วเสียงยังแตก
เฮ้ยยังไม่ได้ยิน
อะไรอ่ะ เฮ้ย คือ อ๋อรถกระเด้ง โอ้โหมึงขนาดนี้เหรอ โอ้โห slow motion ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามึงตกหลุมอะไรนะหลุมอวกาศหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหถนน และนี่คือถนนกรุงเทพในวันสงกรานต์นะมันจะโล่งงี้เลยมันจะขับ feel นี้เลย ไม่มีหักมุมคลิปนี้ไม่มีหักมุมกูรอหักมุมมันไม่มีไงถ้ามีนี่หาเลยตัดลงได้ตัดลงแล้ว อะไรอ่ะ ฮะ <laughs> เป็นการเสิร์ฟ แบบ <laughs> ให้มันมีแบบอะไรหน่อย แล้ว <laughs> อันนี้ก็ขยันปั่น เสิร์ฟธรรมดาไม่ได้มัน ร้านเขามีคลาสไงมันต้องเสิร์ฟแบบมีเทคนิค technical หน่อย โอ้โหสไปเดอร์แมน เด็กน้อยคีดการ์ดโอ้ยขนใจ ฟันน้ำนมอ่ะเฮ้ย มึงนะจันไรนะมึงเนี่ย <laughs> เยี่ยวิทเวิร์ดเนี่ย
ผมชื่อเพชรนะครับผมจะมารีวิวกล้องถ่ายรูปที่ตั้งกล้องนะครับ เราจะมาแกะดูกันนะครับ
ที่ตั้งกล้อง
พรุ่งนี้ครับ
ฮะ แล้วน้องเขาลงอย่างเขาลง EP 2คลิป2ยัง <laughs> เป็นเทคนิคให้แบบคนติดตามนะมันเป็นเทคนิคการทำคอนเทนต์นะให้คนติดตามไงว่าเมื่อไหร่น้องจะแกะอะไรเงี้ย ถ้าน้องแกะก็ ฝากคนดูคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเจออย่างเจอน้องเขาแกะรีวิวอย่าง เอ้าโห หมุนคอได้ ไปแล้ว แต่มึงจะหมุนคอได้ขนาดนี้กูก็ไม่อยู่แล้วนะ อะไรอ่ะ ม้าฉี่เฮ้ยเฮ้ย What the มึงมันไม่ใช่ มันกินไม่ได้ โอ้โห ต่งเอาเลยอ่ะ ต่งเอาเลยอ่ะ
Aula de defesa pessoal, sendo rendida aí
อ๋อ ดีเป็นการ
Virei, eu vou fazer esse movimento.
ป้องกันตัวจากคนที่มีอาวุธนะ เราก็ทำการเอี้ยวตัวเข้าไปแล้วก็ทำการปลดอาวุธนะ แค่นี้ก็เราก็จะได้
Então, na repetição,
เอาตัวรอดจากผู้ที่มีปืนนะ ปึ๊บปั๊บ อ่ะ จบ จบ จาน จบแล้วจาน โอเคครับผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฮาอะไรดีเวอร์ชัน 2 นะ ก็ต้องขอจบกันไปเพียงแค่นี้นะ ถ้าใครที่ดูจนจบนะ ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณ thank you นะ ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์นะ ก่อนที่จะจากกันไป ก็เอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับ สำหรับรายการฮาอะไรดีเวอร์ชัน 2 ไป